So twerk it, bitch.
โอ้โอ้โอ้หงายท้องหงายท้อง สวัสดีครับ Happy Riding ฮะ
So twerk it, bitch.
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ แบตเตอรี่เจล ที ซี เอส ไฟดีค่า ซี ซี เอ สูง รับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปี สนใจสั่งซื้อได้ที่
So twerk it, bitch.
Facebook หรือ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะครับผม ก็ใกล้ฤดูการออกทริปแล้วเนาะ ทีนี้ผมเห็นว่าถ้าเป็นสายเดินทางบ้าอุปกรณ์อย่างผมอะบางคนไม่กล้าเนาะไม่กล้าที่จะไปกางตรงกางเต็นท์อะไรเงี้ยกลัวกางไม่เป็นหรืออะไรแบบนี้นะครับ จริงๆมันก็ไม่ยากนะ แต่ว่าหลายคนก็เป็นแล้วหลายคนก็ไม่เป็นนี่นี่นี่นะครับ ดูดิเต็นท์ผมซึ่งเคยได้กางไปไม่กี่ครั้งนะครับ แล้วก็ที่ออกออกทริปมาก็คือยังไม่ได้ใช้กางแล้ว แล้วก็หุบเข้าไปแล้วนะฮะก็มาดูกันว่ามันยุ่งยากหรือเปล่า เพื่อเป็นการตัดสินใจของหลายคนว่าเอ่อจะซื้อเต็นท์ดีไม่ซื้อเต็นท์ดีอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เต็นท์ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยแหละนะครับ ได้มาจากพี่ท่านหนึ่งแนะนำมา ก็ยังไงล่ะ เดี๋ยวเราลองมากางกันดูก่อนดูอุปกรณ์ของของเขาก่อนว่ามันมีอะไรมั่ง วันนี้ตั้งใจคือจะมากางแล้วก็จะล้างทำความสะอาดก่อนก่อนออกทริปด้วยนะครับ ก็จะได้ให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่ามันไม่ได้ยากนะครับสำหรับสายมอเตอร์ไซค์จะเอาเป็นแบบเต็นท์แบบม้วนๆไปถึงพุบกลางอันนั้นก็ไม่ได้ ก็ต้องเป็นเต็นท์ลักษณะนี้ ผมส่วนใหญ่ไปคนเดียวแต่เต็นท์เนี้ยมันนอนได้ถึงสามคนเลย ก็เลยใหญ่ แต่ถ้าเกิดคนที่เดินทางคนเดียวบ่อยๆ ก็เลือกไซส์ที่เหมาะสมก็แล้วกันนะครับ อ่ะ นี่ ในนี้ก็จะประกอบด้วยนี่ถุงแรกเลย น่าจะเป็นพวกคานเสาอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราแกะดู เดี๋ยวให้ผมให้ดูทั้งตอนประกอบทั้งตอนเก็บแหละว่ามันยากหรือเปล่านะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงมันไม่ยากแต่มันต้องใช้เวลานิดนึงนะ ลองดูนะครับ นี่เห็นไหมคานเข้ามาเป็นกำๆงี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันแยกเป็นส่วนๆของมันได้อีก แล้วเราก็มาเล่นกังฟูกันครับ นี่ มันมีสายข้างในเนี่ย เป็นยืดๆเนี่ยครับ ต่ออยู่เห็นไหม เราแค่ขยับขยับขยับแบบนี้มันก็จะ เข้าที่เข้าทางของมันกลายเป็นเส้นเดียวนะครับ ก็สำหรับเต็นท์ที่คุณภาพกับ เอ่อราคาที่ถูกหน่อยก็พวกวัสดุพวกนี้ด้วยนะ ถ้ามันขาดแล้วทีเนี้ยมันจะลำบากเรา ถามว่ามันยังประกอบได้ไหมมันก็ประกอบได้แต่มันไม่สะดวกเท่านี้ อันนี้มันก็คือแบบ เราก็พลิกพลิกแค่นี้ เนี่ยจับยัดยัดเข้าไปนะ มันก็จะกลายเป็นเส้นเดียวแล้ว อ่ะเราได้หนึ่งเส้นแล้วครับ ทิ้งไว้ก่อน ว้าว นะฮะ เส้นที่สองเนี่ย ทำเหมือนกันครับ ดูไปด้วยประกอบไปด้วยเลยนะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เล่นเล่นอยู่ด้วยกันไปด้วยเลยฮะ กลางมันหน้าบ้านเนี่ยแหละก็ตั้งใจ ล้างทำความสะอาดเขาด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อกางครั้งสุดท้ายแล้วก็เก็บเลย ก็ยังไม่ได้ ล้างเช็ดอะไรเขาไม่รู้ว่าฝุ่นเยอะอะไรขนาดไหนด้วยนะครับ อ่ะได้ได้อีกเส้นละ เส้นสองว้าว อ่ะมีเส้นสั้นด้วยเห็นไหม เส้นสั้น เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ว้าว มีอีกไหมนี่ยังมีอีกเส้นสั้นมีสองเส้น กรอบเข้าไป เอิ่มนี่ตอนนี้มันเที่ยงนะเนี่ยมียุงด้วยเหรอ ผมเริ่มรำคาญยุงยุงกัดขาเจ็บ อ่าในนี้มันจะมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวเทออกมาดู อ่า ก็จะเป็นพวกสมอบก เดี๋ยวดูรูปร่างมันก่อน ซึ่ง ถ้าลมไม่แรงเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ยึดเต็นท์ติดกับพื้นไว้ ที่เต็นท์มันจะมีรู เราก็เอาตัวนี้ไปเสียบปุ๊บ ล็อกไว้ นะ นะครับข้างในมีหลายตัว มีหลายตัวเลยครับ มี มีเชือกด้วย เผื่อว่าต้อง ดึงต้องล้างอะไรนะเขาแถมเชือกผมก็ยังไม่ได้ใช้ก็จะใช้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้สมอบกนะครับก็ยึดอยู่นะ ปึ๊บ หมดละเหลือแต่ อ่าอันนี้ เขาเรียก fly sheet หรือเปล่า อันนี้จะคุมเต็นท์ด้าน นะครับ นี่ตัวเต็นท์ละ ของเรา นะครับจะยากจะง่ายตัวเต็นท์ นะครับ จริงๆเขาก็มีวิธีประกอบ มาให้ตรงนี้เลยนะ เผื่อหลงลืมก็ มาเปิดดูนะครับตัวนี้ เริ่มหอบแล้ว อ่าเรามาดูที่ตัวเต็นท์นะครับ ก็จะมี เนี่ย หูแบบนี้นะครับ เพื่อ เอาไว้ร้อย ตัวคานเข้าไป นะนี่ นะครับ เดี๋ยวจะงงกันอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูเลยก็คือเดี๋ยวเราจะร้อยคานทะลุมาเป็นเครื่องหมายบวกก่อน นะครับเนี่ย มันมีช่อง มีช่องให้ร้อย ร้อยมาเป็นเครื่องหมายบวกก่อนนะ นะครับ นี่นะครับ เอาเส้นยาวเนี่ย ร้อยให้มันเป็นเครื่องหมายบวกก่อน ร้อยเข้าไปในรูเลยนะ อึ๊บ นะครับแล้วก็ดึงเลย หน่อยนิดหน่อยอ่า เส้นยาวอีกเส้นหนึ่ง ร้อยเข้าไป เหมือนเดิมครับ เข้ารูเป็นเครื่องหมายบวก ทำเป็นเครื่องหมายบวกก่อน ช่วงนี้เราก็จะเหยียบเต็นท์ของเราอย่างสนุกสนานนะฮะ ซึ่งเราก็จะใช้นอนคืนนี้แต่เราก็นอนเราก็เหยียบมัน <laughs> การออกการไปเที่ยว นะครับ อยู่กับเต็นท์เนี่ยก็คือ สร้างความลำบากให้ตัวเองอะอยู่บ้านมันสบาย นะครับแต่ความลำบากมันก็คือ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เรา จะได้ทำมัน นะฮะอยู่บ้าน คือการออกทริปเนี่ยเราจะไปทำสิ่งที่เราไม่ได้ทำตอนอยู่บ้านนะครับเช่นนอนกลางดินกลางทรายเนาะอยู่บ้านเราก็ สบายอะ ไปหาเรื่องลำบากหน่อย นะครับเพื่อให้มันเกิดประสบการณ์ชีวิตเอ้าเข้าเรื่องต่อ ทีนี้ อ่าต้องกล้องตัวเล็กหน่อย นี่นะครับพอเราร้อยเป็นเครื่องหมายบวกเรียบร้อยแล้วไอ้ตรงขอตัวนี้ เห็นไหมนี่ มันเข้าง่ายนะครับมันเข้าง่ายมาก นี่ ก็คือ ดันเข้าไปแค่นี้เองนะฮะเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องขอก็คือ ร้อยตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกตัวขอตัวนี้เราไม่ต้องไป ซีเรียสกับมันนะครับอ่ะ ร้อยสองขอเรียบร้อยแล้วข้างนี้นะ แต่เราก็เอาปลาย มาจิ้มไว้กับไอ้ตัวนี้นี่นี่ นี่นะครับ ปลายจิ้ม นี่นะครับเราก็เอาปลายมาจิ้ม เห็นหรือเปล่าไม่รู้กล้องอ่ะ คนเดียวด้วยมันไม่มีใครมาซูมให้ตัวนี้ นะครับ ปึ๊บ ทางนู้นก็ทำเหมือนกันนะ ดึงมาให้ดีครับ เอาขอเอาขอสีส้มเนี่ยเกี่ยวเข้าไป ปั๊บ ปั๊บปลายข้างนู้นก็ อย่าเพิ่งหลุดนะฮะ เราก็จะ ดัน ดันให้มัน โก่งขึ้นแล้วนะทีนี้ ยังไม่ต้องไปซีเรียสครับ เอา ด้านปลายเนี้ย ใส่ไปให้ได้ก่อน มันติดตรงไหนเราก็ขยับ อย่าให้มันฉีกครับ เสียเต็นท์เราหมด อึบอึบขยับให้ดี อึบ จะฝืนๆหน่อยครับ ครั้งแรกมันก็จะอย่างเงี้ย จะฝืนๆหน่อย แต่ครั้งต่อไปมันก็จะดีเองนะ เรามาดูตรงไหนผ้ามันติดอะไรหรือเปล่าขยองขยับให้ดีครับ อ่าทีนี้เริ่มเป็นรูปร่างขึ้นมาแล้วนะเห็นไหม กางอันนี้ออกมาครับ กางตัวสายนี่ออกมาครับ นี่ ตัวตะขอเห็นไหม เกี่ยวเข้าไป ปึ๊บตะขอที่หนึ่ง ตะขอที่สอง ดึงมาเกี่ยวเข้าไป ปึ๊บนะครับ นี่ ด้าน เหล็กรูข้างล่างนี่เห็นไหมครับ ยัดเข้าไปในนี้ นี่ กล้องผมมันละเอียดพอที่จะซูมให้เห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวทำให้ดูตอนหลัง ข้างนี้ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันครับลูดมา นี่ เกี่ยวเข้าไปโป๊ะ เกี่ยวเข้าไปโป๊ะ ด้านปลายครับ สอดเข้าไปปุ๊บ เราได้เต็นท์แล้วหาประตูก่อนแหมประตูอยู่นี่ เห็นไหม เรียบร้อยเป็นหนึ่งอย่าง นะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช่หน้าฝนอะไรอย่างนี้ก็ แค่นี้ก็อยู่ได้นะครับแต่ทีนี้ ยังเหลือนี่ ยังเหลืออีกสองเส้นทำยังไง เป็นปลายชีทนะครับตัวนี้ ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ลืมกางตัวนี้นี่แย่นะครับ เพราะอะไร น้ำค้างลงนอนไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวเอาเต็นท์ถอยหลังไว้ก่อนนะ ขี้เกียจขยับกล้อง เห็นไหม อึ๊บ เนี่ยเราจะได้เห็น ตัวไฟชีต แฟบเข้าให้ นี่ ไฟชีตมันจะมี ด้านกว้างนะครับ ซึ่งกว้างกว่า เจ้า เจ้าเส้นนี้ แต่ว่า เราจะใช้ด้านขวางมันฮะ ให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ นี่ นะ นี่มันจะมี เดี๋ยวกล้องอยู่ไหนกล้องเล็ก โอเค นี่นะครับสำหรับ เส้นเล็กนี่เราก็มาวางเป็นเครื่องหมายบวกอย่างนี้ก่อน ตอนนี้เต็นท์โดนย้ายไปตรงนู้นแล้ว มันร้อน ตรงนี้มันร่มกว่านะครับ ก็ ใช้ตรงนี้นะ นี่นี่ตรงปลายนี่ มันจะมีเอาไว้ให้ใส่ นะครับ ซึ่ง ปลายก็จะเป็นปลายแบบ ป้องกันการฉีกขาดของเต็นท์อยู่แล้วนะ ก็สวมเข้าไปในนี้ อ่ะเรามาลุยกันต่อเลยครับ นี่เราก็ใส่ปลายเข้าไปอย่างงี้ ตรงกลางมันมีเชือกให้ผูกเดี๋ยวค่อยผูกนะครับ นี่ เราใส่เข้าไปอย่างงี้ ทั้งสองด้านทั้งสองเส้น นะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ ยังไงครับ นี่พอเราใส่เรียบร้อยแล้วเราก็ เอามาไว้ตรงกลาง แล้วก็ผูก ผูกมันเข้าไปปึ๊บอืม งั้นกระตุกดีที่สุดครับตรงนี้มันเราไม่ต้องกลัวมันหลุดเราแค่ ต้องการผูกให้ประคองไปอย่างนี้ เท่านั้นเองนะฮะ นี่ เอาถอยไปก่อน เอาเต็นท์เข้าคืนที่เดิม อึ๊บ ออกทริปนี่ ออกทริปกางเต็นท์นี่แค่กางเต็นท์ก็สนุกแล้วครับ ใช้เวลาพักใจเลย อึ๊บ ครับเราก็จะเอาขึ้นไปบนข้างบน นี่ เนี่ยฮะเราก็ หาด้านชายมัน เอาไปเกี่ยวกับห่วงข้างล่างนี่เห็นไหม ห่วงด้านล่างตรงนี้นะครับ มีห่วงอยู่ นี่นะเดี๋ยว ถ่ายกล้องเล็กให้ดูนี่นะครับก็คือ ห่วง ด้านล่าง ที่เรา ใส่ห่วงตัวนั้นไปนะครับ นี่เราดึงมามันก็จะตามมาด้วยมา ล่วงรวบเข้ามาช่างมันก่อน เราเกี่ยวไปก่อนครับสองอัน นี่ข้างนู้นผมก็เกี่ยวแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ไปดึงข้างนู้นอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากที่มันล่วงพรวบลงมาแล้วเราก็ เอาใหม่นี่ นะฮะ ไม่ยากไม่เย็นไม่เป็นปัญหา ปึ๊บ ปึ๊บเข้าไป เป็นไง ว้าวคืนนี้เรามีที่นอนแล้ว เออ เห็นไหม แค่นี้ เต็นท์จ๋าก็ไม่หนีข้าไปไหนแล้วนะครับ อ่าวิธีเกี่ยวให้มันสวยงาม ฮึบ มันจะมีเชือกอีกนะ เนี่ย เราก็รัดเชือก เข้าไปได้อีกนะครับ ให้มันมั่นคงมากขึ้น แต่กรณีนี้ลมไม่แรงนะก็เลยไม่ได้ทำ ไงครับ ดู สวยงาม นี่ เมื่อกี้ หลายคนไม่ใช่หลายคนหรอก ผมก็สงสัยว่าเชือกมันมีไว้ทำอะไร หลายคนก็คงสงสัยอันเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดู ว่าบน ไฟล์ชีตอ่ะ มันมีตัวนี้ นะครับ ถ้าสมมุติว่าลมแรงหรือไงเนี่ยเราก็ผูก แล้วก็ตงเชือกมานะครับจากตรงจุดนั้นมาตรงนี้ ใช่ไหมมันก็จะแข็งแรงขึ้น นะครับ เออ เอา เรามาดูภายในเต็นท์กันดีกว่า นะ ว่า มันมีอะไรบ้าง สำหรับเต็นท์นี้นะครับ ไม่ได้ใช้นาน ใครขโมยซิปผมวะอ๋อซิปอยู่นี่ ตรงนี้มันจะมี รุ่นนี้มันจะมีกันแบบ กันแมลงกันน้ำกันอะไรกับของซิปเขาด้วยนะ นะฮะ เปิดแล้ว ปึ๊บ เต็นท์นี่ไม่ได้ใช้พักหนึ่งนี่ต้อง เอ่อ ตากแดดหน่อยไหม กลิ่นนี่ รันจวนจริงๆอ่ะเปิดให้หมดนะ ผ้าตัวนี้ ใช้ได้อยู่ครับ ร้อนใช้ได้อยู่ มันไม่ได้เย็นหรอกนะเต็นท์อ่ะ อ่า นี่นะฮะดูกล้องเล็กก็ได้ ก็ภายในเต็นท์ก็จะมี เอ่อ ตัวนี้ นะครับ เอาไว้ระบายความร้อนเพิ่มเติมได้อีกนี่หลายคนถามอันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย ห้อยไฟ นะครับห้อยไฟ มีไฟก็มาห้อย ประตูมี มีด้านเดียวนะอันนี้เป็นหน้าต่างนะ นี่อันนี้เป็นหน้าต่างเดี๋ยวระบายอากาศหน่อย เปิดระบายอากาศหน่อย อ้าวเริ่มเย็นละเริ่มเย็นละ นี่ หน้าต่างมีเยอะ หน้าต่างมีสามด้าน ถ้ากระจกก็มีหกด้าน เล่นไป เผื่อได้ อ่า นี่ อึบ เออ เอาครับ นี่ เปิดหน้าต่างแล้ว กว้างไหม กว้างนะเนี่ย มี ที่ให้เก็บของนะครับ ตัวนี้นี่นี่เผื่อ นี่ตัวนี้งงเขาแถมมาให้มีอะไร อันเนี้ย เผื่อใครไม่มีไฟแบบแขวน ก็เอา นี่เดี๋ยวผมให้ดู ก็เอาสี่หูนี้ นี่ครับมันจะเป็นสี่เหลี่ยม เอาสี่หูนี้นี่นี่ ไปแขวนไว้กับตรง เนี่ย สี่หูด้านบนเนี่ยนะครับ เนี่ยหูนี่หูเนี้ย หูเนี้ย นะครับ มันก็จะเป็นมุ้งใช่ไหม พอมันเป็นมุ้งเราก็เอาไฟที่ ส่องสว่างลงมาข้างล่างไปวางไว้ใต้ไว้ไว้บนนี้ เนี่ยไว้บนนี้ ปั๊บมันก็สว่างเหมือนกันก็คือแบบแขวนก็ได้ไม่แขวนก็ได้นะครับ ดูในเต็นท์ผมสิยังสะอาดอยู่เลยข้างนี้ก็มีที่ใส่ของ ประตูอ๋อข้างนี้เป็นหน้าต่างด้วย แล้วก็ แล้วก็เป็นประตูได้ด้วย เปิดสองด้านนี่ ประตู เอออ่า ข้างนี้ก็เป็นประตูด้วยเป็นหน้าต่างด้วยนะ เออลมเริ่มเย็น ข้างนี้ก็เหมือนกันนี่ ข้างนี้ก็เป็นหน้าต่างด้วย นะครับเป็นประตูด้วยเป็นหน้าต่างด้วยเหมือนกันสองด้านเลย นะฮะ ดูมันห้อยๆยังไงวะ ก็คงต้อง ต้องม้วนเก็บอะนี่ไงมันมีจุดให้ม้วนเก็บอยู่นะครับม้วนๆแล้วก็คงล็อกกับตัวนี้นี่ไง ห่วงตัวนี้ เห็นไหมโอเค อ่า อ่ะ นี่ ใครถามว่าไอ้ม้วนเก็บยังไงเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดู มือเดียว นะครับเออเนี่ย มีห่วงห่วงเนาะ แล้วก็มีแท่งๆเนี่ยอ๋อ ก็เอาไอ้ห่วงห่วงใส่ไปในแท่งๆก็จะเป็นรูปร่างนี้ เนี่ย รวบไว้มีทั้งบนทั้งล่าง นะครับเอาไว้รวบสาย โอ้เหงื่อแตกพลั่ก อากาศดีๆตอนนี้เหมือนอยู่เขาใหญ่ <laughs> โอเค เอ่อ อะไรต่อล่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเนี่ย เต็นท์ผม ตอนนี้มันน่าจะยังนอนไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่านอนนอนได้แต่ว่าอาจจะไม่สบายนักบางคนก็เตรียมเสื่อเตรียม ผ้าปูไปอะไรไปเนาะ ทีนี้ ทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราลองเป็น ที่นอนลมล่ะเออนี่ไงเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับ แบตเตอรี่เจล ที ซี เอส ไฟดีค่า ซี ซี เอ สูง รับประกันแบตเตอรี่ หนึ่ง ปี สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook หรือ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะครับผม
ถ้างั้นทางนี้ได้ล็อกละ ปิดหน้าต่างก่อน และลุยๆใช่ ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง